โอเคครับ สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับผม อันนี้เราอยู่ใน อี พี สองนะครับ ในแบบ Minute Rush นั่นเองทุกคนตบมือ ไอ้สัตว์ไมค์กูพังหมดแล้วไอ้เหี้ยตบ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มึงตีกูไรสัตว์ โอเคครับทุกคนเราขอมาแก้ตัวกันใน อี พี นี้นะครับ เพราะ อี พี ที่แล้วเนี่ย สกอร์แม่งเหี้ยมากครับอะตอมได้ไปทั้งหมดสิบคะแนน เจได้ไปเจ็ด แล้วกูก็ได้ไปหนึ่งทุกคน ทุกคนอย่าซีเรียสนะคนอย่าดราม่าเลยนะ คือเล่นเพื่อความบันเทิงนะคน อย่าคิดว่ามันฮาฮาสนุกให้ทุกคนได้ดูแบบคลายเครียดนะคน โอเคไอสัตว์ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรไอ้เหี้ยเริ่มเกมเลย
อ่า
พีพีต้องมาแล้วเว้ยคราวเนี้ยเอาจริง
กูต้องชนะแล้วเว้ย แต่ทุกคนต้องบอกกูนะเพราะกูโง่ไอ้สัตว์ เข้าใจปะ
ใช่
ต้องแบบช่วยๆกันหน่อย
ด้วย
เอออย่าเป็นสังคมก้มหน้าไอ้นิสัยไม่ดีไอ้พวกเหี้ยเอ่อ
เออ เออ
ฮะ
ฮะ
โอ้โหเดี๋ยวนะกี่เรือเหรอ
กูถามจริงแล้วมึงกว่ามึงจะเปิดแมปให้กูเนี่ยไอ้เหี้ย
จองต้นไม้ต้นนี้กูจองต้นไม้ต้นนี้
ไม่นั่นหนูจองไม่ไม่
โอเคทุกคน
เฮ้ย
ตอนนี้ผมแบบ
เอ้ย
ผมเก่งนะทุกคน
เอ้ยอย่าต
ผมมีความพัฒนาไม่ต้องห่วง
ี เอ้ยอย่าเยอะ
โอเค เราจะเงียบๆทุกคน เราจะไม่แบบออกเสียงในการ
เอาเงียบๆหนูไม่ช่วยนะ
อ่ะช่วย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  โคตรเหี้ยเลยตอนแม่งใจดำเกิน
<laughs> อ่ะ
โอ้โหโคตรไวพิธีกู
พูด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูแพ้ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูแพ้เอ้ยแล้วกู
โอ้ จำอ่อนอยู่เจ๊
เฮ้ยกูไปแล้ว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 วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อะไรเลย
ไปแล้วกูไม่คุยด้วยแล้วกูไม่คุยด้วยแล้วอีแล้ว
หมู่บ้านใช่ไหมเออไปด้วย
ไอ้แบบมึงเปิดดิเฮ้ย
ไปด้วย
รอกูด้วยไปทางไหน รอกูด้ว
นะ
ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยรอกูด้วยไอ้สัสมาทีหลังอย่าหวังที่หนึ่งไอ้น้องเอ้า
พี่ดีกว่า เฮ้ยแมปมันไม่เปิดอ่ะพี่
เดี๋ยวกูจะเปิดหน้าแมปเองไอ้สัตว์มาตอนแม่งขุนแล้วว่ะ
โอ้จบแล้วมันเนี่ยโห
ไม่ใช่บ้านนี้
ไม่มีไม่มี
อ๋อไอ้เหี้ยไม่มีไอ้เหี้ยไม่มี
ว่าไหนวะ
เฮ้ยอย่าอย่าออกไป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 
เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ อะไร
มีเหรอ
เอ้ย ว้า
โอ
ไม่ทัน้
ยแย่กันแทบตาย
ไม่ทัน
drop item โอ้ยไม่ทันวะไอ้ตั้ง
ก็บอกว่า
อะตอมแม่งไอ้เหี้ยเร็วชาติ
เกณฑ์ เอ็กซ์ พี ทำอะไรอ่ะ ข้าววัว
ตัวนั้นเป็นของกู วัวกู
ไม่ มันได้เหรอไม่ได้ได้เหรอ
เย้
โอ้โหไอ้เหี้ย
อ้าว คืออะไรอ่ะ
ฮะ คืออะไรอ่ะ
คือคืออะไรอ่ะ แปลภาษาไทยปะวะ สาหร่าย
ฮะ
สาหร่ายสาหร่ายสาหร่าย
แล้วทำไมอ่ะคืออะไรอ่ะแล้วทำไม
เอ้า คือตาลาย
เอ้าทำไมอ่ะ
อะตอมไปไหนตาลายอยู่ฝั่งนี้
เอ้าโทษโทษ
อ้าวเหรออันนี้อะไรวะ
สัตว์กูเจอหญ้าหญ้าทะเลเฮีย โอ้โห
โอ้
อะตอม
โอ้โหย
ไม่หนูวิ่งหนูวิ่งอยู่ <laughs> หนูวิ่งกระโดดอยู่แล้วมันพอดี เป็น
อะไดซี่คืออะไรอะไดซี่
เดซี่คืออะไรวะ
เดซี่เดซี่ซี่ดอกไม้ไงพี่ดอกไม้
ดอกเดซี่เหรอ
ไม่มีอ่ะ
ดอกเดซี่ทำไมอ่ะ
นี่ไง
กูจะหาดอกเดซี่เอ้า
เอา
ได้อีกแล้วอ่ะอืม
เอาอะตอมนำกุยแล้วครับทุกคน
นี่ โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เอาเอาเอาต้องข้ามมาอีกเอาเอา
โอ้โหอะไรวะ เอาครับผิดไอ้เหี้ยไปครับที่ขุด นี่
อ้าวเฮ้ย
อะตอมแม่งไอ้เหี้ยอะไรวะ
เร็วจีจี
สัตว์กูแพ้แน่เลย
มาแล้วมาแล้ว
แชมป์
ปีนโอ้โหโอ้
เอ้า คืออะไรอ่ะ
โหปั๊ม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 
ปีนปีน ได้บันไดพอดี
อ๋อ
ยืนแล้ววิ่ง
กระต่ายโอ้
เดี๋ยวเหมือนกูเจอ
อุ้ยห้าคะแนนแล้วอ่ะอุ้ยทำไมเยอะจังเลยอะค่ะ
ก็มึงชวนกูเล่นล่ะ
หินหินหิน
อืม
อุ้ยพี่เจอหินพี่เจอหิน
แต่กูก็เจอแต่กูขุดไม่ได้ไอ้เหี้ย
คนอะไร
สัตว์น้องแม่งตามกูแล้ว
ทัดละวะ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 
ระวัง
ไปตายก็คือไปตายซะบอก โอ้ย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 
เอื้อ
ตายแล้ว
กูก็รู้
หมู่บ้านมีไอ้ตรงนั้นปะวะ
ไม่หมู่บ้านไม่มีเว้ย
ไม่ไม่มี
มันอยู่นี่อ่ะ
ห้องไหนวะลาวาอยู่ไหนวะเจอลาวาเหรอ
เจอเจอเจอมันอยู่ทะเลทรายอยู่ทะเลทรายเลย
กูเห็นมึงตายต่อหน้ากูเลยเมื่อกี้ เซ็ตโจรเซ็ตโจรนั่นวะลาวานั่นไงลาวา
เสร็จแล้ว
ไอ้อะตอม
อ้าว
อะเท้าอะไรวะ
อะตอมไม่ขี้โกงเชื่อกูดิไอ้สัตว์
ฮะ หนูหนูทำอะไร
คิปเปอร์กูคิปเปอร์ของกู
เดดบายคิปเปอร์ คิปเปอร์อยู่ไหน
ไม่ไม่
ไอ้สัตว์กูเจอกูเสือก
อย่า
เอ้า
กูเสือกเจอหมาไอ้เหี้ยแล้วใครไปตีหมาเนี่ยหมาตาแดงเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้หนูเดียวเหลือที่อะไร โอ้ไอ้
table คืออะไรวะโต๊ะเหรอ
ไม่ไม่เหลี่ยม
มีคนเหลี่ยมมีคนเหลี่ยมเว้ยหนูไงล่ะ
คืออะไรอ่ะมันคืออะไร โต๊ะ table
ครับตัวครับ ครับตัวครับ
อ๋อไอ้ คืออะไรอ่ะ
ย่ออันนี้ย่ออันนี้ย่อ
เอากูย่อไปแล้วนะเฮ้ย
One eternity later.
เจ๊เจ๊เจ๊พี่เจที่เก่งกันดีกว่า
อย่าเอาอีไอ พี่โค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 
โค
จะได้กูเหลียว
โห
กูแพ้อีกแล้วทุกคนกูแพ้อีกแล้ว
อี พี สามต้องมาแล้วจังหวะ
ไม่เอาละไอ้เหี้ยไม่เล่นละหัวร้อนกูไม่เล่นแล้วทุกคนสัตว์
คนงอน
เอาไปเลยสติ๊กเอาเอาไปเลย
นี่หนูชนะเลย โอ้ไม่ทัน โอ้
ชนะไปเลย
เออแล้วฟักทองอยู่ไหนวะ
พัมกิน โอ้ยหนูทุบไปแล้วว่ามันอยู่ที่พี่อะพี่เจ โอ้ยชิบหาย
เล่นไปเลยกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยกูโกรธ
เฮ้ย
โบ้งไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้
เออเออไม่ลองนะ แล้วฟักทองอยู่ไหนอะสรุป
เออได้เก้าแล้วอ่ะทำไงดีเนี่ย
มึงจะซีเรียสทำไมว่าตอมกูได้สามยังไม่โม้เลยไอ้เหี้ย
ท้อง
อย่าฮืออย่าฮือ
ไอ้เหี้ยบ้านกูกูสร้างบ้านอยู่
อย่า
โอเคครับทุกคนสำหรับใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็จะไม่มี
ปล่อยแล้วนะคือไม่น่าปล่อยให้เขา
อี พี ต่อไปนะทุกคนเพราะว่ากูได้ไม่เป็นไอสัตว์กลัวร้อนจบกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย เจอกันใน อี พี หน้าจ้ะเอ้ยเจอกันใน อี พี หน้าวะเจอกันในคลิปหน้าทุกคนไปบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเดี๋ยวทุกคน
บ๊ายบาย